ท่านประธานสภาที่เคารพครับ เรื่องที่ต้องนำเสนอเป็นเรื่องด่วนเพราะว่า เป็นความเดือดร้อน ของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ที่ได้รับผลกระทบในขณะนี้ ก็เนื่องจากตั้งแต่เป็นที่ทราบดีนะครับเมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีก็มาตอบว่า โรคอหิวาแอฟริกาสุกรหรือ Africa Swine Fever นั้น เกิดขึ้น มาเป็นร้อยปี แต่ว่าที่อื่นนี่เขาไม่มีปัญหานะครับในอเมริกาหรือยุโรปเขารู้จักการ management การบริหารจัดการฟาร์มที่ดี ก็เป็นที่ทราบเหมือนที่รัฐมนตรีว่าเมื่อกี้ก็คือโรคนี้ ไม่มีวัคซีน ไม่มียารักษา แต่ปีหกหนึ่งนั้น โรคนี้อุบัติขึ้น ที่ประเทศจีน ทำให้ผู้เลี้ยงมีอาชีพการเลี้ยงสุกรเขารับทราบกันหมดครับว่าอุบัติขึ้นที่เมืองจีนในปีหกหนึ่ง หลังจากปีหกหนึ่ง หกสองนี่ก็มาในทวีปเอเชียเราแทบทั้งหมด รวมวันนี้ เชื้อนี้กระจายไปสามสิบสี่ประเทศ และทุกประเทศ เขายอมรับในข้อเท็จจริงว่าเกิดโรคระบาดนี้จริงๆของเราเอง มีการพยายามไถ่ถามไปยังรัฐบาลยังกรมปศุสัตว์ ก็ปฏิเสธมาตลอด เราปกปิด โอ ไอ อี เราปกปิด เอฟ เอ โอ ทั้งสององค์กร เราปกปิดเราไม่ให้เขาทราบนะครับทราบมาจากกรมปศุสัตว์เองผมก็มีข้อมูลภายในว่า เขาพยายามถามมาที่กระทรวงเกษตร แต่พวกเราก็ปฏิเสธตลอดไม่ยอมรับข้อเท็จจริง <coughs> โรคนี้เกิดขึ้นผมต้องเล่าให้ฟังว่าเมื่อสามปีก่อน เกษตรกรบ้านผมนะครับในจังหวัดพะเยาเนี่ยมาเล่าผมฟังว่า ใกล้เข้ามานะครับออกจากจีนมาประเทศ เพื่อนบ้านเรานะครับ มาแจ้งให้ผมทราบโดยตลอดผมก็ทราบก็เลยถามเขาว่ามันเป็นโรคอะไร เขาก็บอกโรค แอฟริกา swine fever มันระบาดไปทั่วไปที่เกษตรกรนะครับเขาไม่ได้จบสัตวแพทย์ไม่ได้จบสัตวบาลเพียงแต่เป็นผู้เลี้ยงหมูสี่ห้าสิบตัว หลายคนก็มาเล่าผมฟังสุดท้ายในปีหกสองนั้น โรคนี้ก็เข้ามาสู่จังหวัดเชียงรายและพะเยาในภาคเหนือทั้งหมด ในขณะนั้น เดชะบุญครับ สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งประเทศไทย เห็นเหตุการณ์ว่ามันจะระบาดไปทั่วประเทศ เขาก็ได้จัดการนะครับ ออกเงินกัน ตัวละสิบบาทสามสิบบาทได้เงินประมาณสองร้อยล้านไปจ่ายรอบแรกที่ภาคเหนือไม่ใช่เงินรัฐบาลนะครับ เป็นเงินสมาคมผู้เลี้ยงหมูเลี้ยงหมูซึ่งเกรงว่าโรคนี้จะระบาดทั่วประเทศ เขาทราบครับ ผมเองก็ได้เจอนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติเขาก็บอก เอ เอฟ เอส แต่ผมก็ ฟังว่ามันใช่อย่างนั้นจริงๆชาวบ้านทราบ เกษตรกรทราบทุกคนทราบ แต่ที่ไม่ทราบก็คือรัฐบาลนี้ อธิบดีกรมปศุสัตว์ไม่ทราบ เมื่อกี้ผมก็มีโอกาสได้ฟังท่านรัฐมนตรีตอบว่า มันเป็นโรคลักษณะอาการโรคเพสท่านครับ เกษตรกรทราบเนี่ย คนที่จบสัตวแพทย์ไม่ทราบไม่มี ท่านต้องไปถามสัตวแพทย์ทุกคนในประเทศไทยนี้เขารู้ เมื่อวานเนี่ยครับ มีการประชุมเรื่องนี้ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์และคณะ สัตวแพทย์เขามาคุยกันเขาก็บอกเป็นโรค เอ เอฟ เอส ครับ ไม่ใช่โรคเพิร์สที่ท่านพูด ท่านรัฐมนตรีมาตอบว่าอาการวิการเขาไม่ใช่อาการนะครับทางสัตวศาสตร์นี่เขาเรียกวิการ วิการอาการใกล้เคียงกันไม่ใช่ฮะ โรคเพิร์สนั้นเป็นโรคที่ประจำถิ่นของประเทศนี้ในเอเชียรู้จักกันหมดครับโรคอหิวาสุกรเป็นโรคประจำถิ่น ซึ่งมันมีวัคซีนนะท่านท่านรัฐมนตรี ท่านเข้าใจไหมครับมันมีวัคซีน ถ้าเป็นโรคเพิร์สทำวัคซีนจะซื้อจากจากบริษัทไหนก็ได้ มันป้องกันได้ครับ ถ้าเป็นเพิร์สท่านฉีดยาสองสามเข็มเมื่อกี้ท่านก็พูดออกมามันหาย แล้วทำไมครับ ท่านสั่งให้กรมปศุสัตว์ไปฆ่าหมูชาวบ้านแล้วฝังไว้น่ะ ก็มันหายทำไมไม่รักษาไปฝังหมูเขาทำไม ไปจ่ายทำไมสองร้อยล้านของเงินสมาคมมาท่านทำอะไร ไม่รู้จริงเหรอหรือแกไม่รู้ ผมงงกับท่านนะ ฟังคำตอบท่านเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ชอบมาพากลเป็นที่มาเขาสงสัย ปกปิดปกปิดทำไม ปกปิดจนขอสงสัยว่ามีอะไรกับใครบริษัทไหนหรือไม่ บังเอิญผมนี่ก็ เรียนมาด้านนี้มีเพื่อนมีฝูงตั้งแต่เหนือจดใต้หลายบริษัท ผมก็ถามเขาว่ามันเป็นโรคอะไร ถามจริงๆบริษัทยักษ์ใหญ่ครับเขาก็บอก ก็โรค African Swine Fever นะเขาก็บอกอย่างนี้หมดท่านไปฟังที่ไหนมาเป็น first อธิบดีครับ ให้ข้อมูลท่านอย่างนั้นนะครับ ผมสงสัยนะครับชาวบ้านก็สงสัยกันหมดทำไมทำไมท่านพูดอย่างนั้น ทำไมไม่พูดความจริง วันนั้น เมื่อปีหกสองพรรคเพื่อไทยใส่ใจนะครับไม่ใช่ไม่ใส่ใจนะครับ พรรคเพื่อไทยยื่นกระทู้ถามรัฐบาล นะครับ ถามไปยังกระทรวงเกษตรโดยนายกฤษดาตันเทิดสถิตส เทิดทิศนะครับสสหนองคายพรรคเพื่อไทย ถามท่านไปครับเมื่อปีวันที่สิบห้า สิงหาคมปีหกสอง ท่านตอบมาดีมากนะครับ เนี่ย ตัวแทนเนี่ยจะตอบมาอย่างดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรตอบมานะครับ ก็บอกว่าเป็นอหิวาแอฟริกา ท่านได้ตั้งคณะกรรมการหลายชุดแต่ผมไม่รู้ว่าชุดที่ตั้งน่ะตั้งมาน่ะมีการประชุมกันจริงหรือไม่ ท่านบอกเป็นวาระแห่งชาติ ขอดูหน่อยที่เอกสารวาระแห่งชาติที่ประชุมกันกี่ครั้งเนี่ยวาระแห่งชาติเป็นเรื่องสำคัญนะครับไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ทำอะไรเล่นๆได้ไงครับวันนี้เสียหายไปหลายแสนล้านท่านรับผิดชอบอะไร ท่านบอกจะเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคอหิวาในสุกรในแนวปฏิบัติของโรคอหิวาในสุกรอย่างจริงจัง รัฐบาลเตรียมแผนพร้อมแล้ว ซ้อมรับมือโรคอหิวาแอฟริกาสุกรจัดตั้งวอลลุ่มเตรียมความพร้อมห้องปฏิบัติการวินิจฉัย ร่วมกับองค์กรระหว่างประเทศ โอ ไอ อี และองค์กรอาหารและการเกษตร เอฟ เอ โอ ท่านร่วมกับใครครับประชุมร่วมกันกี่ครั้งครับ ขอดูวาระการประชุมหน่อยทีครับ อันนี้เป็นวาระแห่งชาติแต่ที่หนักหนาสาหัสผมข้องใจคือท่านเบิกเงินไปพันกว่าล้านนะครับห้าครั้งเนี่ย ก็บอกเอาไปใช้ เพื่อป้องกันโรค เอ เอฟ เอส ก็ท่านพูดเองนะครับว่าเอาไปใช้แต่ท่านอธิบดีแล้วก็ตัวท่านเองนะครับท่านรัฐมนตรี ตอบหลายครั้งว่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นโรคเพิร์ส เบิกเงินเท็จหรือเปล่าเนี่ย ท่านเบิกเงินเท็จนะ โรคนี้ไม่มีเหมือนที่ท่านว่าผมก็ฟังมา สามสี่ ปีท่านก็บอกไม่มีไม่มีแล้วท่านเบิกเงิน งบประมาณแผ่นดินเนี่ยมันผิดกฎหมายนะเนี่ยผมว่าไม่ถูกเรื่องนะ ทำให้คนสงสัย ผมจะบอกท่านนะครับโรคนี้ ทำไมเขาต้องปกปิด ไม่ปกปิดได้หรือครับ ชาวบ้านเขาเล่ากันว่าปล่อยให้ฟาร์มเล็กล้มละลายสูญหายตายจาก หลังน้ำตาร้องไห้กันทุกวัน แต่ฟาร์มใหญ่เจ้าสัวร่ำรวยมหาศาล ร่ำรวยในความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนทั้งแผ่นดิน ไม่ทั้งแผ่นดินนะครับหมูแพงหมดอันอื่นก็แพงตามเดือดร้อนหมดครับ ทุกคนที่กินหมู เดือดร้อนหมดทุกคนไม่รู้ท่านท่านทานหมูด้วยเปล่าผมไม่ทราบนะครับท่านรัฐมนตรี แต่ผมสงสัยว่าวันนี้ ท่านปกปิดกันทำไมผมจะบอกให้รู้นะครับข้อมูลเนี่ยผมรู้มา ตั้งแต่ รอบแรกๆที่มีการระบาด หมูในจังหวัดพะเยาขนย้ายไม่ได้นะครับปศุสัตว์จังหวัดไม่ให้ขน แต่หมูซีกจากบริษัทใหญ่ไปได้ครับ ไปทั่วประเทศ ไปทำไมไปได้อย่างไร ของคนอื่นไม่ให้ขนนะครับ แต่ปรากฏว่าในปีหกสอง หกสามท่านท่านประธานครับผมต้องฟ้องท่านเลยนะครับ มีการขนหมูไปประเทศจีนโดยเฉพาะปีหกสาม ไม่ต่ำกว่าสอง สองล้านกว่าตัวนะครับนั่นคือไปแบบถูกต้อง ผ่านที่ด่านเชียงแสน สองล้านกว่าตัวจากหมูยี่สิบสองล้านตัวท่านคิดตามผมนะครับจะเล่าให้ฟัง ผมว่ามันเกินนั้นครับเพราะคนมาบอกผมว่า ถ้าจะเอาไปจริงๆไม่ต้องมีใบรับสักสักอย่างในปีหกสอง หกสามเนี่ยเอาไปได้ง่ายๆครับจ่ายชิปปิ้ง ตัวละแปดร้อยบาท อันนี้ครับหมูเถื่อนที่ออกไปเนี่ยรัฐไม่ได้อะไรเลยเข้ากระเป๋าใครบ้างผมไม่รู้ เพราะมันผลประโยชน์หลายพันล้านนี่ ใครบ้างไม่รู้ผมไม่ทราบนะท่านไปตรวจสอบกันดูเอง ท่านได้กันอย่างนี้ก็เลยไม่กล้าประกาศเป็น เอ เอฟ เอส เพราะอะไรครับถ้าประกาศไปมันขนย้ายหมูยากขึ้น ทำให้คนเสียโอกาสในความร่ำรวยในครั้งนี้ ใครก็ทราบท่านไปอยู่ที่ไหนมาท่านไม่ทราบ ท่านรัฐมนตรีไปจังหวัดอื่นเรียกแต่สสเรียกผมบ้างดิ ผมจะพาท่านไปดูฟาร์มหมูที่มันเขาล้มละลายอ่ะท่าน ชาวบ้านรู้อ่ะ เห็นเรียกคนนั้นคนนี้ไม่เรียกผมท่านตามผมบ้างดิเดี๋ยวเบอร์โทรให้ ไปด้วยกันผมจะพาท่านไปดูว่าฟาร์มไหนเขาเสียหายขนาดไหน เขาเดือดร้อนขนาดไหนแผ่นดิน จะลุกเป็นไฟเพราะท่านเนี่ยครับมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยผมต้องกล่าวหาว่าท่านรู้ด้วยเปล่าอยากถามแค่นั้นเอง การนำหมูออก การนำท่านเชื่อไหมว่า หมูออกจากประเทศเราไปจีนผมว่าเกินห้าล้านบาท เกินห้าล้านตัวนะครับขอโทษครับประมาณไม่ต่ำกว่าห้าล้านตัวต่อปี เพราะมันมีตั๋วตั๋วผีเนี่ยครับ จุดที่จ่ายตังค์นะเขาไปทำที่อุตรดิตถ์นะท่านที่ภาคเหนืออีสานผมไม่ทราบ ภาคอื่นไม่ทราบถ้าท่านท่านไม่รู้ท่านไปดูหน่อยอุตรดิตถ์ทำอะไรกันน่ะ การขนหมูจากภาคกลางไป ไปสต็อกที่อุตรดิตถ์เอาเชื้อไปปนเปกันที่นั่นหมดใครก็รู้ท่านครับมันเป็นเรื่องใหญ่ แต่ท่านมองกันเป็นเรื่องเล็กก็จะปกจะปิดไปดังไงเรื่องมันเดือดร้อนขนาดนี้ แล้วนอกจากนั้นนะครับผมจะบอกท่านนะครับในขณะที่โรคระบาดเนี่ย มีการชำแหละหมูบริษัทใหญ่ๆมีตังค์ ชำแหละหมูไปแช่ห้องเย็นวันนี้ไม่ใช่ห้องเย็นทั่วไปนะครับ ห้องเย็นที่เก็บผลไม้ก็เต็มไปด้วยหมูหมูซีก มหาศาลนะครับ นี่ต้องขอบคุณทางสุขานะครับที่ตรวจจับเจอสองแสนกว่ากิโล ผมว่าทั้งประเทศเนี่ยหลายจุด ตู้เย็นที่เก็บผลไม้ทั้งหลายจะปนเปื้อนไปเพราะท่านเอาหมูไปเก็บกันนี่ครับเยอะแยะไปหมด มีทั่วไปเขาเห็นกันทั้งบ้านทั้งเมือง ท่านก็ยังอุตส่าห์โอ้ท่านอธิบดีพาตัวคนไปตรวจที่ปทุมธานี ไปตรวจโกดังเก็บ เนื้อวัวกับเนื้อแพะ ไม่รู้ที่จริงๆอ่ะ ไม่ไม่ถูกครับ บอกผมดิเสาร์อาทิตย์ว่างพาไป กล้าตรวจไหม กล้าเข้าไปไหม เอาความจริงมาตีแผ่วันนี้กักตุนกันเป็น ล้านล้านกิโล ร่ำรวยกันมหาศาล หากินความทุกข์ยากพี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่รู้สึกรู้สานะครับท่าน ผมอายแทนนะครับ ในการทำงานแบบนี้ ผมมาเนี่ยไม่ได้มาต่อว่าท่านนะมาแนะนำท่านนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยท่านมันมี ถ้าวันนั้นเมื่อปีหกหนึ่งหกสองท่านรับว่าใช่ก็มันความจริงมันใช่ ท่านก็ อธิบายชาวบ้านได้คนที่ทำปศุสัตว์เขาก็จะเข้าใจในการ management ในการบริหารจัดการฟาร์ม เนี่ยเดี๋ยว ก้าวไกลก็จะมาพูดเขาก็เป็นสัตวแพทย์ก็รู้เหมือนกันเขาสัตวแพทย์ผมสัตวบาลผมรู้ดิ วิธีบริหารจัดการฟาร์มยังไง บริษัทใหญ่เขาทำอย่างไรไม่ให้ตาย ต้องเป็นแบบปิด ปิดแบบขนาดไหนไม่ต้องปิดแบบหนักหนาท่านอย่าเพิ่งตอบใจเย็นท่านรัฐมนตรี อย่าเพิ่งเปิดไมค์ให้ผมพูดจบก่อน ให้เขาตรวจสอบวิธีการแก้ไขเนี่ยหมูเข้ามาในฟาร์มไม่ให้ติดเชื้ออย่างไร นะครับมันมีวิธีทำอยู่ ก็ มันไม่มีเลยครับ โรคนี้ยารักษาไม่มีวัคซีนแล้วยุโรปเขาเลี้ยงได้ไงอเมริกาเลี้ยงได้ไงเยอรมันเลี้ยงได้ไงก็เขาใช้วิธี management วันนั้นเมื่อปีหกหนึ่งท่านรู้แล้ว รีบบอกรับความจริงประเทศอื่นเขารับความจริงหมดเราก็บอกความจริงให้เขาทราบว่ามัน อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็บอกวิธีบริหารจัดการฟาร์มปศุสัตว์มีทุกอำเภอเนี่ยไปอบรมเขาดิครับ ท่านไม่ได้อบรมเขา เพิดเพิดเพิดชาวบ้านก็ไปทำวัคซีนเพิดนั่นแหละครับว่าโอ้สบายเพิดง่าย ทำวัคซีนก็ปลอดภัยไม่มีปัญหาอะไรสักอย่างเนี่ย เพราะเขาเข้าใจผิด จนสุดท้ายหมูเขาตาย ท่านจ่ายให้เขา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะขายหมูได้ล้านหนึ่งได้เจ็ดแสนบาท ขาดทุนไปสามแสนและท่านก็ห้ามเลี้ยง ท่านไม่ให้เลี้ยงหมูอีก ปศุสัตว์ท่านไปสั่งห้ามเลี้ยงหมูนะครับสามปีมาเนี่ย นี่อ่ะ นี่ธนาคารนี่ไฟแนนซ์ยึดรถเขา ยึดบ้านนี่ฟ้องล้มละลายกันเยอะแยะไปหมดท่านไม่รู้อ่ะ ผมอยากพาท่านไปเยี่ยมฟาร์มหมูที่เขาเสียหายจริงๆแล้ววันนี้ผมก็กลับปราปัดหลังจากที่ผมไปแถลงข่าวท่านก็บอกว่าโอ้ยเอาเงินไปให้ กู้รายละแสนเลี้ยงหมูใหม่ ถ้าไม่ได้ถามลูกน้องอ่ะอธิบดีสั่งห้ามเลี้ยงนะสามปีอ่ะแล้วท่านจะให้เลี้ยงเหรอ ฆ่าเชื้อได้ยังครับ มันผิดหลักการตั้งแต่วันแรก วันแรกที่ท่านสั่งให้ฆ่าหมูเขาแล้วเอาฝังในฟาร์มครับ มันผิดหลักการ มีถูกที่ไหนเท่ากับบอกว่าต่อไปนี้เองอย่าเลี้ยงนะ เอาหมูฝังที่นี่หมูมันมีเชื้อ เมื่อกี้ท่านจุลพันธ์ก็บอกเชื้อที่อยู่ในดินได้สามปี ท่านทำไงเนี่ย ก็ไม่บอกเขาทีแรกเขาเสียหายอะครับ แล้ววันนี้บอกเอาตังไปอีกแสนมันจะเป็นหนี้ซ้ำหนี้ซ้อนหนี้ซ้อนเลี้ยงหมูหมูตายอีกท่านจะรับผิดชอบอ่ะท่านค้ำประกันเงินกู้เขาแล้วครับ หรือให้ให้เขาค้ำเอง เขาเจ๊งอีกรอบสองท่านทำไงครับเขาตายนะครับ ตอนนี้ก็เดือดร้อนหนักแล้วท่านเนี่ยผมก็แนะนำว่าท่านไปคุยกันก่อน ปรึกษาหารือกันให้ดี ระหว่างกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงเกษตรวันนี้ ท่านก็ต้องไปดูต้นทุนการผลิตทั้งไก่ด้วยเนี่ยเมื่อวานเมื่อวันนาวานเนี่ยกระทรวงพาณิชย์บอก ไม่ให้ไก่ขึ้นราคา ท่านรู้ไหมต้นทุนอาหารขึ้นไปตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ได้ไงครับคนทำปศุสัตว์ มันมีหลายๆปัจจัยไม่ใช่กำหนดราคาอย่างเดียวท่านต้องไปดูว่าเขาเกิดปัญหาอะไร วันนี้ที่เกิดเรื่องมากมายในวันนี้ ก็เพราะความผิดพลาดปิดบังซ่อนเร้นเพื่อใครบางคน ใครครับท่านบอกชื่อผมหน่อยดิ ผมอยากรู้เขายิ่งใหญ่มากนะครับขนาด หนังสือของ คณะสัตวแพทย์สิบสี่สถาบันน่ะ ส่งให้อธิบดีกรมปศุสัตว์ หนังสือหายกลางทาง มีคนเซ็นรับล่ะ เซ็นรับอะหนังสือรับส่งมีคนเซ็นรับที่กรมปศุสัตว์แต่หนังสือหายได้ เก่งมากครับใหญ่มากสุดยอด ทำให้เอกสารสำคัญที่บอกเป็น เอ เอฟ เอส หายอ่ะ ท่านบอกตั้งกรรมการสอบสวนภายในเจ็ดวันตอบผมหน่อยนะครับวันนี้สิบกว่าวันละ ได้ตัวอย่างหนังสือหายได้ไง แสดงว่าเขายิ่งใหญ่นะครับ สื่อบางสื่อเขาบอกมีใครบ้างอักษรตัวอะไรบ้างผมก็ไม่อยากเอามาเล่าในที่นี้ให้ท่านไปติดตามเอาเอง วันนี้ผมว่าเรื่องราวพวกนี้นะครับสสของเรา ฝ่ายค้านทั้งหมดรวมทั้งพรรคเพื่อไทยเตรียมข้อมูลไว้เยอะมากครับผมนี่แค่น้ำจิ้มนะท่านรัฐมนตรีอย่าไปไหนนะตั้งใจฟังหน่อยครับเดี๋ยวค่อยตอบทีเดียวครับขอบคุณครับ
ครับ